ดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ5คณะกรรมการนะคะ
จากใครอะไรยังไงกันบ้าง
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวก่อน
มาจากเพจทีวีพูรู้จริงต้องทีวีพูเท่านั้น
บีจากนางอวยครับ
ค่ะ
ควีนจากทาง Supra Family นะคะ
คุณเจนจากพูดได้ไหมพีจีครับ
เบนนะครับจากใครไม่งามกระทรวงนางงาม
ขออนุญาตถามก่อนเลยดีกว่าหลังจากที่แบบว่าเก็บตัวมาหลายวันแล้วเนี่ยผู้เข้าประกวด Miss Supra กับ Mister Supra เนี่ยใครที่แบบฉายแววโดดเด่นออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนตัวเต็งที่ทุกคนชาวโซเชียลแบบว่าอุ้ยคนนี้เต็ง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 แต่พอเก็บตัวหลายๆวันแล้วก็มาดูหน้างานเมื่อวานเนี้ยตัวเต็งมีหนาวนะคะเพราะว่ามามืดเมื่อวานเนี้ย speed ได้เร็วมากแล้วทำให้เราแบบอึ้งอ่ะขนาดโชว์ไปแล้วเงี้ยภาพยังไปจำอยู่ที่เขาอยู่เลย ใช่ไม่เชื่อถามควีนได้นะ
คนที่พูดถึงนี้คือเขาไม่ได้แบบอยู่ในโผตัวเต็งถูกไหม
ถูกต้องค่ะ คือไม่รู้ไปเอาอะไรมาไม่รู้ไปเอาอะไรมาจากไหนพอเราเห็นปุ๊บโอ้โหเราประจักษ์ตั้งแต่คนเนี้ยพอคนอื่นเดินเงี้ยเราลืมเขาไม่ลงเราลืมเขาไม่ลงค่ะแม่แล้วแบบว่าเมื่อวานเนี้ยตัดสินยากมากเดี๋ยวกาเข้าเดี๋ยวกาออกเดี๋ยวเขียนเข้าเดี๋ยวเขียนออกทีมกูรูเองเนี่ยแทบจะหยุ่มหัวกันอยู่แล้วเมื่อวานเนี้ยแรงมาก
อันนี้หมายถึงทั้งมิสเตอร์แล้วก็มิสซูปราใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องอันนี้คือยากมาก
ใช่บางคนแบบชุดไม่ได้แบบว่าแบบหวือหวามากแต่ว่าแต่การ
การ
present ของเขาคือแบบโอ้ยว้าวนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าปีนี้คือ Miss Supra เนี่ยยังเลือกไม่ได้เลยว่าใครจะแบบโดดเด่นกับใครเพราะว่ามีความเท่าเทียมอะไรกันหมดเลยใช่ไหม
อย่างที่บอกอะครับว่าเราต้องยอมรับว่าคนที่เป็นตัวเก่งอะก่อนที่เข้ากองอะฟอร์มก็คือมาจัดมาก
ค่ะ
แต่พอเข้ากองมาแล้วเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันว่าทุกคนเหมือน speed ตัวเองอะ
ค่ะ
ให้มาสู้กันหน้างาน สังเกตไหมว่าทุกๆแคมเปญไม่ใช่ว่าตัวเก่งจะได้นะ
ค่ะ
แต่จะบอกว่าสิ่งที่กรรมการลงคะแนนไปทั้งหมดนะคะคนที่จะได้ Supra Factor ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่ชนะแคมเปญนะ
ค่ะ
เป็นคนที่มีคะแนนที่กรรมการลงให้สูงสุด มันคือคะแนนรวมอุปกรณ์อะ
ค่ะ
สมมุติว่าครั้งนี้เขาอาจจะได้ที่ 3 ก็ได้ แต่เขาอาจจะได้ที่ 3 ทุกครั้ง แต่คะแนนรวมสูงสุดสุดท้ายอะเขาได้มาเป็นอันดับหนึ่ง จะเห็นว่ามามืดมาแน่งานนี้
แล้วอย่างมิสเตอร์ล่ะคะ
อย่างมิสเตอร์นี้
โดดออกมาเลยใช่ไหมคนที่แบบว่าฉายแววอะไรอย่างเงี้ย
โดดแล้วก็ทั้งมีหน้าใหม่และก็ตัวเต็ง
ค่ะ
และตัวเต็งก็ถึงบอกว่าประมาทไม่ได้ เมื่อวานต้องยอมรับว่ามีตัวเต็งหนึ่งคนที่เกรงและไม่เป็นบอกได้เลยว่าชื่อต้อม ปกติเขาจะเป็นความธรรมชาติมาก แต่เมื่อวานอาจจะด้วยทั้งแสงทั้งเสื้อผ้าที่เขาไม่คุ้นชิน
ค่ะ
เหมือนเขาคิดเยอะไปหน่อย พอคิดเยอะไปหน่อยเนี่ยเราเห็นในความประหม่าในความเป็นตัวเขาทำไมเขาถึงชนะ factor แรก ครั้งแรก challenge แรกก็คือพ่อเขาว่าเป็นห้องกรรมการเนาะมันสบายๆแต่พอมาถึงหน้างานแล้วเนี่ย ไอ้ challenge มันเปลี่ยนไปแสงสีเสียงอากาศทุกอย่างมันเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นคนที่จะได้เป็น Supra จะต้องแข็งแกร่งที่สุด
จริง
แน่นอนว่า
อยากฝากถึงทีม makeup น้องๆแต่ละคนว่าบางที makeup ที่ออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานกลางวันกลางคืนมันช่างแบบว่าสำคัญ เมื่อวานเนี้ยถามว่ามี makeup ที่ตายไหมมี ซึ่งเราก็คุยกันว่าสงสารน้องมาก บางคนค่อนข้างที่จะลอยใช่
แล้วมันเทา
เบ้าเขาดีอยู่แล้ว
ใช่บางทีหน้าไม่ต้องแต่งอะไรเยอะค่ะ บางทีก็แบบว่าบางคนก็แต่งไปผู้หญิงเลยก็มีบางคนก็ดูแต่งลอยไปเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ยรอบชุดว่ายน้ำหลายคนก็จับตาสื่อมวลชนก็จับตา อยากให้พูดชื่อได้ไหมว่าให้เราเนี่ยจับตาใครเป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ทีม Family เขาพูดก่อน
Family พูดก่อน
เพราะว่าทีม Family เนี่ยเขามีฐานข้อมูลแน่นมาก
อย่าง Miss Supra อย่างเงี้ยเราควรจะจับตาใครดีในวันนี้ในรอบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอ่ะมีหลายคนมาก เพราะว่าจากที่เหมือนเมื่อวานล่ะ เราได้เห็นกันอ่ะ มันเกินความคาดหมายหนึ่งตัวเต็งแน่ๆ แต่ว่ามามืดที่แบบ 2-3 คนที่เห็นเมื่อวานนะ
ที่ขึ้นมาเนาะ
คิดว่าเดินแล้วต้องมีหมุนต้องมีโชว์ให้แบบให้กรรมการได้แบบจิก
จริง
ได้เยี่ยวแตก
ใช่ค่ะ
พูดชื่อได้ไหม
อ่ะ พูดอ่ะพี่ควีนพูดหนึ่งคน
เดี๋ยวเขาว่าไอ้นี่ไง
พูดคนละคน
อ่ะพูดคนละคนให้คนละคน
อ่ะ
พูดคนละคน
พูดคนละคน
สดเริ่มต้นจากใครก่อนดี
ควีนก่อนเลย
อ่ะควีนโอเค คนที่เมื่อวานเซอร์ไพรส์เราวันนี้เราอยากเห็นกาแฟ
กาแฟ
สวยมาก
ค่ะ
มาค่ะคุณเจนเลยค่ะ
ของครูเจนบอกว่าเมื่อวานตราตรึงกับเขามาก
ค่ะ
คนคนนี้น้อยแต่มาก แต่เรียบและโก้และก็ดูสปาย
สปาย
บ้านนี้อ่ะหมกเม็ดนะนางงามขี้เมาอ่ะยายเอ็มยายเอื้อเนี่ยร้ายมากนะ ส่งลูกสาวมานี่ก็ ซ่อนนะนางซุกนางซ่อน แต่เมื่อวานนางไม่ซ่อนนะ ฟาดปั๊ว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 แล้ววันนี้เชื่อว่าเอาแน่สปายเอาแน่
ฝั่งนี้ละค่ะผู้ชายก็ได้นะ
ผู้ชาย
ก็คือแบบนะ
ผู้หญิงผ่านไปแล้วใช่ไหมสองคน วันนี้กระทรวงนางงามแอบเห็นคนหนึ่งที่อยากจะเห็นมาก จะเป็นฝั่งผู้ชาย ก็คือ น้องแพท
น้องแพท
ใช่ที่เจ้าของส่วนสูง 190 บวกบวก หุ่นดีมาก ต้องมาลุ้นว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเป็นเจ้าของตำแหน่ง Supra Factor ได้หรือไม่
performance อะไรจะได้ไหม
ใช่ก็คือต้องรอลุ้นด้วยหุ่นหรือสรีระอะไรอ่ะมันเอื้อน้องมาอยู่แล้วแล้วส่งอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้ก็รอดูหน้างานอีกที เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะแบบขึ้นลงได้ตลอดเวลาก็ต้องลุ้นกันนะฮะท่านผู้ชม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อวยนางอวย
นางอวยนางอวย
จริง ๆ ก็อยากรอดูแพรวเพราะว่าเห็นนางก็
แพรว
มีประสบการณ์เยอะเห็นไปหลายเวที แล้วก็ด้วยความหุ่นของนางด้วยความแบบ อยากเห็นอ่ะวันนี้เราต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนเลย
โอเคอ่ะบ้าจ้าง
ก็จากมาสองคนละกันชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน ผู้หญิงเนี่ยอย่างที่คุณเจนบอกเมื่อวานเนี่ยมีคนน้อยแต่มากชุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาอยู่ยากมากเพราะว่าสีที่เขาเลือกมาเนี่ยถ้าไม่ใช่เขาก็คือ
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ก็คือสปายบอกเลยว่าบ้านนางงามขี้เมาเล่นเกมเก่งมาก ไม่ว่าเมื่อวานเนี่ยช่างหน้าปั้นหน้าสปายสวยมากๆ แล้วก็ดูโดดเด่นมาก แล้วก็ไม่ทำอะไรเยอะเลยโพสต์อ่ะก็โพสต์นิดเดียวแต่ว่าเอาอยู่เมื่อวานภาพรวมสปายเอาอยู่หมด ส่วนผู้ชายเนี่ยวันนี้อยากให้โอกาส เพราะว่าวันนี้ทางบกทีวีพูก็มาดูด้วยไง แล้วทางทีวีพูเชียร์เป็นพิเศษ นั่นคือน้องต้อม วันนี้อยากให้ต้อมโชว์สปิริตความเป็นต้อมออกมาให้เราได้ดู
โชว์อะไรนะ
โชว์
อยากให้
โชว์สปิริตใช่โชว์ความเป็นต้อมออกมาให้ดู เพราะว่าวันนี้เราทางทีวีพูก็เตรียม AE มาด้วย เตรียมบกมาด้วย
ขายงานเลย
พร้อมขายงานเลยวันนี้ใครโดดเด่นขึ้นปกทีวีพูแน่นอน และที่สำคัญเลยเราไม่ถามไม่ได้ เจ้าของงาน คุณหมอคะขอเชิญหน่อยค่ะคุณหมอ
คุณหมอ
กับคุณพร
ไม่ทุกคนต้องล้วงความลับให้ได้นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รังสรรค์ผลงานให้พวกเรามาสนุกกันสุดๆเลย
ปีนี้ยังไงคะในเรื่องของผู้เข้าประกวดอะค่ะ
อ๋อผู้เข้าประกวดก็ดีใจมากๆที่แบบได้ผู้เข้าประกวดที่มี potential หลายๆ คนเลยเข้ามานะครับทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกคนมีศักยภาพ แต่เท่าที่คนติดตามดูจะรู้ว่าการประกวดของเรามี challenge หลาย ๆ อย่างที่มันไม่เหมือนกับการประกวดโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เขาทำกิจกรรมอะไรเขาจะมีความตื่นเต้นตลอดเวลานะอันนี้คือจากการที่ได้ถามน้องๆที่เคยประกวดมาแล้วถูกไหมครับ หลาย ๆ คนก็มีประสบการณ์มา 4-5 ปีแล้วด้วยซ้ำเขาก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ทำกิจกรรมกับเรา
วันนี้ได้เห็นแววใครเป็นพิเศษไหมคะหลังจากที่ผ่านการทำกิจกรรมมาในหลายๆวันนะคะ
จริงๆก็มันก็มี challenge ที่แตกต่างกันเนาะแววเนี่ยมันก็จะเห็นจากที่ Supra Factor ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เราไม่ได้ fix อยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าวันนี้คุณทำผลงานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นวันนี้อย่างเงี้ยรอบชุดว่ายน้ำเนี่ยใครเดินได้ดีที่สุดเนี่ยคนนั้นคิดว่าน่าจะหน้างานเนี่ยก็ตัดสินกันเลยว่าใครเดินได้ดีที่สุด
แปลว่าในแต่ละรอบเอาคะแนนมารวมกันถึงจะได้ the winner ถูกไหมคะ
ทุกๆรอบเราจะมีการคะแนนสะสมที่ทุกๆกรรมการที่โหวตอยู่ในกระดาษนะครับเขาก็จะได้เป็น1คะแนนถูกไหมครับ และเดี๋ยวพอวันที่ใกล้ๆการประกวด วันที่ 20 เนี่ยเราก็จะปิดตรงนั้นแล้ว เราก็จะรู้ว่าใครได้คะแนนสูงสุดก็จะผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้าย
ค่ะโอเค
อันนี้ก็รวมถึงคะแนนโหวตด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้องๆทุกคนน่ะขอให้แบบมีสติ เมื่อกี้ก็คือเพิ่ง brief เลยก็คือมีสติแล้วก็ให้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำจะได้ส่งพลังไปเยอะ
ๆโอเคค่ะ
ขอถามนิดนึงค่ะเมื่อวานมีน้องเป็นลมด้วยวันนี้ทางน้องโอเคหรือเปล่าครับวันนี้
โอเคค่ะ
คืออาจจะน้องแบบหนึ่งคือ
เหงื่อออกเยอะ
รู้สึกว่าไม่เคยทานเผ็ดแล้วทานเผ็ดมันก็เลยมีอาการแสบ
ปวดท้องปวดท้อง
แล้วพอปวดท้องแล้วก็อาจจะยืนนานแล้วก็ไม่ได้ดื่มน้ำเยอะด้วย
อุ้ยอยากถามพี่พอว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมเขาบอกว่า
เซอร์ไพรส์
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าเป็นลมกลางน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องรอดูกันครับรับรองว่าเซอร์ไพรส์มีทุกวันเพราะทุกวันคือ prelim
ขอบคุณค่ะ
ไอที่ว่าเราอ่ะเอาการ prelim ทุกวันมาเป็น prelim เพราะว่าหนึ่งคือแทนที่จะเอางบการจัดการประกวด prelim เนี่ยไปเสียแล้วเหมือนดูหนังซ้ำเนาะ2 วัน เราก็เอาเงินตรงนี้มากระจายทำ challenge แล้วก็เลยตั้งแฮชแท็กว่าเพราะทุกวันคือวัน prelim นะครับ
แต่ปรากฏว่า production กระจายยิ่งกว่า 3-4 เท่า
ปรากฏใช้เงินเยอะกว่าเดิม
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้คุณหมอสัมภาษณ์ต่อ